สวัสดีค่ะ ฝ้ายสุมิตาค่ะ
อ่าค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีเกมให้มาเล่นสำหรับแขกที่มาเยี่ยม Wake Studio ของเรานะคะ เป็น Speedy Quiz นะคะ
ค่ะ
เราจะจับเวลาหนึ่งนาทีนะเคยเล่นไหมคะเกมนี้
ค่ะ น่าจะยังค่ะ ตื่นเต้นนะเนี่ย
พร้อมนะ
<laughs> ค่ะ
เริ่มค่ะ หนุ่มขาวตี๋หรือคมเข้ม
ขาวตีค่ะ
คนแก่กว่าหรือเด็กกว่า
<laughs> แก่กว่าค่ะ
คนยิ้มเก่งหรือคนพูดเก่ง
อ่า ยิ้มเก่งค่ะ
คนน่ารักหรือเซ็กซี่
อ่า เซ็กซี่ค่ะ
ผมสั้นหรือผมยาว
<laughs> ผมยาวค่ะ
ส้นสูงหรือผ้าใบ
ผ้าใบค่ะ
เสื้อยืดหรือเสื้อเชิ้ต
เสื้อยืดค่ะ <laughs> ยากจังเลย
แว่นตาหรือคอนแทคเลนส์
คอนแทคเลนส์ค่ะ
ฤดูร้อนหรือฤดูหนาว
ฤดูหนาวค่ะ
ทะเลหรือภูเขา
อู้อู้ตอนนี้ ทะเลก็ได้ค่ะ
กลางวันหรือกลางคืน
กลางคืนค่ะ
นอนดึกหรือตื่นเช้า
นอนดึกค่ะ
ชาหรือกาแฟ
ชาค่ะ
น้ำเปล่าหรือน้ำอัดลม
น้ำอัดลมค่ะ
ครัวซองหรือขนมเค้ก
ขนมเค้กค่ะ
เพลงไทยหรือเพลงสากล
เพลงสากลค่ะ
เพลงเร็วหรือเพลงช้า
เพลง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 เร็วค่ะ
เร็วหรืออีกนิดเดียว มาเวลหรือดีซี
มาเวลค่ะ
ภาพยนตร์หรือซีรีส์
เอ่อภาพยนตร์ค่ะ
อนิเมะหรือมังงะ
อนิเมะค่ะ
โอเคหมดเวลา
ฮ่าฮ่า
ค่ะขอบคุณน้องฝ้ายมากค่ะ
บางอัน ขอบคุณค่ะ บางอันเลือกยากมากเลยอ่ะ วันนี้นะคะก็มีโปรเจกต์พิเศษนะคะที่ทำกับ Wake Studio นะคะ วันนี้เรามาร้องเพลง On the Ground ของ Rose นะคะ มีแฟนคลับอะ request เพลงนี้มาเยอะมาก แล้วเราก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้ทำในรูปแบบใหม่ แล้วรู้สึกว่า เอ้ย มีพี่ๆ Wake Studio เนี่ยเขามาชวนเราทำพอดี แล้วก็แบบเออเป็นโอกาสที่ดีที่จะทำร่วมกับพี่เขา เอาจริงหนูรู้สึกว่าหนูสนุกหนูสนุกอะไรวะ <laughs> รู้สึกดีมากที่ได้ทำงานกับพวกพี่ๆรู้สึกว่าเป็นกันเองมากรู้สึกสนิทเหมือนประมาณชาติปางก่อน <laughs> คือแบบเออรู้สึก happy ที่ได้ทำงานกับพวกพี่ๆค่ะเป็นกันเองมากเลย ก็ตอนนี้นะคะหนูก็มี YouTube Channel นะคะ Fyeqoodgurl นะคะ ก็เดี๋ยวพี่ๆขึ้นไว้ให้เนาะแล้วก็มี ไอ จี นะคะ มี Twitter Facebook TikTok นะคะ ก็ฝากติดตามได้นะคะ เร็วๆนี้ก็อาจจะมีผลงานเพลงออกมา ซึ่งไม่รู้เมื่อไหร่ก็ฝากติดตามด้วยค่ะ ฝาก Wake Studio ไว้ในอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ พี่ๆทุกคนน่ารักหมดเลยค่ะ ผลงานก็เยี่ยมยอดมากเลยค่ะทุกคน ฝาก subscribe ด้วยนะคะ